สวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสวนผักกันอีกคลิปครับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาปลูกสะระแหน่ไว้กินครับปลูกกินก็ได้ปลูกขายก็ดีอันดับแรกขุดดินตากดินไว้ประมาณสิบสี่วันครับจากนั้นขุดดินปิดหัวท้ายไว้เพื่อจะสะดวกต่อการให้น้ำเวลาเราให้น้ำสะระแหน่ปลูกง่ายสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีครับแต่ถ้าเลือกได้ก็ควรปลูกช่วงเริ่มต้นฤดูฝนหรือว่าปลายฝนต้นหนาวถ้าปลูกในเชิงพาณิชย์หรือว่าปลูกขายหนึ่งปีควรรื้อปลูกใหม่หนึ่งครั้งครับและไม่ควรปลูกซ้ำที่เดิมครับเพื่อป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืช
ครับ
จากนั้นผสมปุ๋ยคอกเก่าหรือว่าปุ๋ยหมักก็ได้ครับขุดดินตีดินผสมดินกับปุ๋ยของเราให้เข้ากันสะระแหน่จะไม่ชอบแสงแดดเต็มวันครับฉะนั้นแล้วควรเลือกปลูกระหว่างกลางไม้ยืนต้นหรือไม้ผลของเราก็ได้ครับข้อควรระวังของการปลูกสะระแหน่คือจะมีหนอนผีเสื้อและหนอนห่อใบจะมารบกวนครับเมื่อสะระแหน่เราโตแล้วควรเปิดใต้ใบเช็คอยู่ตลอดครับว่าเขามีหนอนหรือเปล่าถ้ามีเราก็ควรเก็บทำลายและอีกหนึ่งอย่างก็คือ
ครับ
โรคเชื้อราครับโรคเชื้อราเขาจะชอบระบาดในช่วงฤดูฝนครับที่มีอากาศร้อนชื้นการป้องกันโรคเชื้อราก็คือควรตัดใบออกอย่าให้เขาหนาแน่นเกินไปควรให้แสงแดดเขาส่องถึงโคนต้นหรือพื้นครับฉะนั้นแล้วควรหมั่นตรวจเช็คสะระแหน่ของเราครับบางทีเขาก็จะเริ่มกินตั้งแต่ยอดลงไปข้างล่างหรือว่าจากลำต้นขึ้นมาครับถ้าเจอเราก็ควรรีบตัดทิ้งถ้าเราไม่หมั่นดูแลถ้าเขาได้ระบาดแล้ว
ครับ
สามสี่ วันเขาก็ตายเรียบครับตายยกแปลงไหนที่มีการระบาดของเชื้อราก็ไม่ควรปลูกซ้ำที่เดิมครับควรย้ายที่ปลูกใหม่เพราะเชื้อราเขาจะฝังตัวอยู่ในดินเขาจะอยู่ได้นานถึง
แปลง
สี่ถึงหก ปีครับ ยอดสะระแหน่ที่เราจะนำไปปลูกควรเช็คว่าเขาไม่ติดโรคครับเด็ดใบล่างออกให้เหลือใบที่ปลายยอดประมาณ สี่ถึงห้า ใบครับ ใช้กรรไกรตัด ช่วงไหนที่แก่ออกครับตัดตรงที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปเพื่อสะระแหน่ของเราจะได้สร้างรากได้เร็วครับตัดยอดพันธุ์แล้วควรนำไปปลูกทันทีนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นาน ถ้านับจากปลายยอดลงมาก็ประมาณ สี่ถึงห้า ข้อครับ แล้วตัดทิ้งตัดข้างล่างสะระแหน่ปลูกใหม่ถ้าเราเปิดน้ำใส่ร่องอย่างนี้เปอร์เซ็นต์การติด จะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปัญหาที่ปลูกไม่ติดก็คือ เรารดน้ำไม่ถึงลำต้นของเขาครับ ดินไม่ชุ่มพอเขาก็ตายได้เขาก็จะไม่ติดและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือแรกปลูกช่วงเวลาเจ็ดวันแรกห้ามโดนแสงแดดครับควรเลือกปลูกในที่สูงครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนเราจะ ระบายน้ำออกได้สะระแหน่ชอบชุ่มชื้นแต่ว่าก็ไม่ชอบน้ำขังหรือว่าขังนานจนเกินไปเขาก็อาจจะตายได้ครับปลูกใหม่ควรเลือกปลูกในช่วงเย็นๆนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดจัด จากนั้นนำถุงหรือว่าอะไรมาคลุมไว้ครับเพื่อป้องกันไม่ให้เขาโดนแสงแดด จะคลุมไว้อย่างนี้ประมาณเจ็ดวันครับคุณผู้ชม หาอะไรทับไว้ครับเพื่อไม่ให้ถุงพลาสติกเขาปลิวถ้าเขาโดนแสงแดดเมื่อไรเมื่อนั้นเขาก็จะตายครับเนื้อเยื่อเขาก็จะตายเขาจะสร้างรากไม่ได้ผ่านไป สองถึงสาม วันก็เปิดเช็คดินว่าดินของเราแห้งเกินไปหรือเปล่าถ้าแห้งเกินไปก็เติมน้ำรดน้ำ ผ่านไปเจ็ดวันเราก็สามารถนำถุงคลุมออกได้แล้วครับเพื่อให้สะระแหน่ของเราได้รับแสงแดดได้แล้วครับ จากนั้นทำการตัดยอดเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกยอดแตกใบใหม่ครับสะระแหน่ถ้าเราหมั่นตัดยอดตัดใบเขาก็จะยิ่งแตกใบใหม่ยิ่งสวยครับ ถ้าปลูกช่วงฤดูฝนหรือว่าท่านใดที่ปลูกเชิงพาณิชย์ก็ควรบังสแลนให้เขานะครับเพื่อป้องกันฝนป้องกันแดด ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็แทบจะไม่ค่อยได้รดน้ำครับ ข้างๆร่องของเราหรือว่าข้างๆแปลงของเราก็ควรให้เขาโล่งนะครับให้อากาศเขาถ่ายเทได้สะดวก จากนั้นจะใช้วัสดุคลุมหน้าดินของเราครับ อันนี้ที่ผมใช้อยู่นี้จะเป็นพีทมอสหนึ่งส่วนกับใบไผ่ที่ละเอียดหนึ่งส่วนครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีแกลบจะดีมากเลยครับ ผสมกับปุ๋ยคอกสะระแหน่ถ้าเราปลูกไปได้ในระยะหนึ่งเขาก็จะเริ่มเลื้อยแล้วครับ เลื้อยไปตรงไหนเขาก็จะหยั่งรากตรงนั้นครับ ฉะนั้นแล้วเราควรใช้วัสดุคลุมหน้าดินให้เขาครับ เพื่อสะระแหน่ของเราเลื้อยเต็มแปลงไม่ควรปล่อยให้เขาหนาแน่นจนเกินไปครับ ควรตัดออกให้เขาโล่งหน่อยครับ เพื่อแสงแดดจะได้ส่องถึงพื้นและ ป้องกันโรคเชื้อรา ป้องกันแมลงศัตรูพืชครับ ควรหมั่นตรวจเช็คสะระแหน่ของเราอยู่เรื่อยๆครับ ว่าใต้ใบเขามีแมลงมีหนอนรบกวนหรือเปล่า หรือว่าเชื้อราเข้าหรือเปล่า ถ้ามีเชื้อราก็รีบตัดทิ้งครับ เด็ดทิ้งตัดทิ้ง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ช่องเอ๋สวนผักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เอ๋สวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ